สวัสดีครับทุกคน ผมเป็นลูกเสือสำรองตัวน้อย จากโรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการผจญภัยเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความสนุก รอยยิ้ม และมิตรภาพ กับกิจกรรม การเข้าค่ายเดินทางไกลลูกเสือ เนตรนารีสำรอง พร้อมแล้วออกเดินทางไปด้วยกันเลยครับ
วันนี้อากาศดีไม่ร้อน แสงแดดอ่อนๆทำให้เราสดชื่น พวกเราเข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย คุณครูพาพวกเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียน เพื่อให้การเดินทางไกลของพวกเราปลอดภัย หลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมตัวทำกิจกรรมเปิดกองลูกเสือ
ดูความพร้อมเพรียงในการทำกิจกรรมของพวกเราสิครับ มันสุดยอดขนาดไหน คุณครูทุกท่านสอนพวกเรามาอย่างดีครับ
พวกเราได้ลอดถ้ำเสือด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าลอดออกไปแล้วจะเจอกับอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆ คุณครูแปลงโฉมพวกเราซะจนจำกันไม่ได้เลยครับ
เก็บภาพหมู่สักหน่อยครับ จะได้มีภาพความทรงจำเอาไว้ดู ว่าครั้งหนึ่งเราก็ผ่านการเป็นลูกเสือสำรองครับ คุณครูใจดี แจกขนมกับน้ำให้พวกเราได้เติมพลังก่อนออกเดินทางด้วยครับ ขนมอร่อยมาก คุณครูก็แจกแบบไม่อั้นเลยครับ พร้อมเดินทางแล้วครับ Let's go
มาถึงฐานกิจกรรมที่ หนึ่ง ฐานท่องกฎของลูกเสือและคำปฏิญาณครับ เพื่อเอาไว้สำหรับเตือนใจและให้พวกเราได้ปฏิบัติตามครับ
เส้นทางผ่านป่าข้างโรงเรียน แต่ปลอดภัยนะครับ คุณครูเตรียมการเรื่องความปลอดภัยไว้ให้พวกเราแล้วครับ ฐานต่อไปคือฐานปิดตาไต่เขา พวกเรามองไม่เห็นอะไรเลย มีเพื่อนหลงทางเข้าป่าจริง ๆ ด้วยครับ คุณครูใจดี มีไอติมหลอดแจกด้วยครับ
ฐานต่อไป ฐานหมอลำซิ่ง เน้นร้องรำทำเพลง แต่งหน้าแปลงโฉมเพิ่มอีกครับ สนุกสนานขนาดไหนดูได้จากคุณครูครับ เดินทางกันต่อครับ จนมาถึงฐานปฐมพยาบาลครับ รอบนี้คุณครูพาเต้นเพลงหมีแพนด้า ฐานนี้ก็สนุกสนานไม่แพ้ฐานอื่นเลยครับ ได้ความรู้ด้วยครับ ฐานสุดท้ายแล้วครับ ฐานเสือน้อยส่งไข่ ฐานนี้ต้องใช้ความสามัคคีมากครับ แล้วก็ยากมากด้วย แต่พวกเราไม่ถอดใจนะครับ ส่วนได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งครับ กลับมาถึงโรงเรียนผู้อำนวยการมารับพวกเราเองเลยครับ พวกเราได้รายงานการฝึกในฐานต่างๆ และนั่งพักผ่อนเพื่อคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกลครับ ถึงเวลาทานข้าวครับ เมนูวันนี้ข้าวมันไก่ครับ อร่อยมากๆ ผมแอบเห็นเพื่อนบางคนเติมสองรอบด้วยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาปิดกองลูกเสือครับ วันนี้พวกเราสนุกสนานกันมากครับ ได้ทั้งความรู้ ความตื่นเต้น ได้ความสามัคคีด้วยครับ ขอบคุณคุณครูทุกท่านมากๆครับ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับ